สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องของเรานะคะ หลังจากที่เราได้ปลูกกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องไปกันนะคะ เรามาดูการเจริญเติบโตของกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องกันนะคะ เครือที่เห็นนี้เครือเป็นเครือของกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องนะคะ ที่เราปลูกไปเมื่อตอนปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ออกเครือมาใหญ่ขนาดนี้แล้วนะคะ ก็มาดูความเป็นไปแล้วก็ความ การเติบโตของกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องที่เราได้ปลูกกันไปนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า ออกเครือแล้วนะคะ ทุกทุกกอเลยนะคะ ก็เราก็ไม่ได้ ไม่ได้ตัดแต่งอะไรมันมากนะคะ ก็ มีเครือทุกทุกกอนะคะ เครือก็ค่อนข้างใหญ่นิดนึง แต่ก็ ดูนะคะ แต่ออกไม่พร้อมกันนะคะ ก็ พามาดูความคืบหน้าการเติบโตของกล้วยน้ำว้านะคะ หน่อจะดกมากเลยนะคะสำหรับมะลิอ่อง พันธุ์ที่เราได้นำมาปลูกนะคะ บางกอก็ยังไม่ออกนะคะ เพราะว่าความสมบูรณ์ของแต่ละกอไม่ไม่ไม่เท่ากันนะคะ เราก็ ปลูกแบบ ไร้สารเคมีนะคะ ปลูกแบบธรรมชาติเลยให้น้ำอย่างเดียวนะคะ เครือก็จะได้เท่าที่เห็นนะคะ อันนี้มีตัดไปบ้างแล้วนะคะสำหรับเครือนี้ ตัดไปประมาณสี่หวีแล้วนะคะ เครือนี้ ก็เราตัดเป็นหวีๆไปเพราะว่าเราปลูก ไม่มันยังแก่ไม่ ไม่หมดนะคะ ถ้าจะกินก็มาตัดเอาไปก่อน <laughs> ค่อนข้างแก่ พอทานได้แล้วก็ตัดไปมั่งนะคะ ก็เดี๋ยวยังไง ตรงนี้ก็มะลิอ่องเหมือนกันนะคะ ปลูกพร้อมกันแต่ว่าที่เป็นที่ถมใหม่ ก็การเติบโตก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าดินที่ได้มาก็อาจจะไม่สมบูรณ์เหมือนดินที่เรามีอยู่นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเครือออกเรียงกันไปเลยนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ออกเครือตามกำหนดนะคะ อันนี้ออกออกออก ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามดูนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้สำหรับคนทำคลิปมือใหม่นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะ ติดตามกันต่อไปนะคะ ใครเข้ามาดูใหม่ช่วยกด ติดตาม ให้หน่อยนะคะ สำหรับวันนี้เรา จบ ในเรื่องของกล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ